ครับผมวันนี้ก็ไปรับปืนใหม่มานะครับ เป็น เลงรางนะครับเลงราง ก็จะประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวคร่าวๆให้นะครับ วันนี้มา รีวิวปืนตรงหมายแล้วครับผม เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ เดี๋ยวจะบอกไอ้ step คร่าวๆแล้วก็ขึ้นหมายแล้วครับผมขึ้นหมายเลย ไม่ต้องลองยิงครับ ลองซัดกับปลาเลยครับผม <laughs> โอเคครับก็ระยะชักผมสั่งมาเป็นเจ็ดสิบห้านะครับ ชักเจ็ดห้า ฝัง รางสแตนเลสนะครับผม ฝังเป็นรางสแตนเลสครับ นี่นะครับ ลูกดอกเป็นสำหรับของช่างเขานะครับ เป็นหัวพอกหัวพอกหนักครับ safe เป็น safe ข้างนะครับ safe ข้าง safe ข้างครับผมเป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ ท้ายเป็นประดู่ดำครับรางเป็นประดู่แดงนะฮะ ปีก ห้าสิบครับผม ปีกห้าสิบเซนนะครับ ทิ้งปลายสี่สิบนะครับ ก็ เจาะรู roller ไว้แล้วครับ แต่ไม่ใส่ครับ ยางนี่เป็น ตัด น่าจะตัดสิบห้านะครับ สิบห้านะครับสิบห้าถึงสิบ สิบเจ็ดจำไม่ได้ครับยางนี่จำไม่ได้ ชักเป็นชักเท่าเดิมนะครับ ชักเจ็ดห้า ก็ประมาณนี้แล้วครับผม เป็นทรงกำคอล่องนิ้วนะครับ กำคอล่องนิ้ว อ่าผม เอาผ้าปิดพันท้ายนะครับไม่ได้เห็นพันท้ายแล้ว <laughs> ท้ายค่อนข้างสวยครับ อ่าช่างเขามีประสบการณ์ ทำปืนมาประมาณห้าหกปีนานแล้วน่าจะนานแล้วห้าหกปีแล้วครับทำมานานแล้วครับระบบ safe ค่อนข้างทำโอเคครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดูรางเป็นรางสแตนเลสนะครับ วิ่งดีครับลูก ลูกวิ่งดีครับลูกจะออกดี โอเคครับผม ยังไงก็ไปดูที่หมายนะครับผม ว่าจะได้ไม่ได้ครับ ไม่ต้อง test ครับผม test กับ test กับไม้แล้วครับผม test กับตัวปลาไปเลย ไปครับ เพิ่งลองมันดูหมายครับ ไม่ได้เปิดกล้องเปิดแกล้งอะไรครับ ซัดไปแล้วหนึ่งตัวครับกล้องนั่นนะนะจะหลุดด้วยนะครับติดเงี้ยงหลังนิดเดียว ยิงไปครับ โอเคครับเปิดตาหมานนัดแรกโดนนะครับ เดี๋ยวรอนั่งลุ้นต่อไปครับว่าจะได้ยิงให้มีช็อตยิงให้ยิงให้ดูไหมครับ <laughs> ตัวนี้มันมันมาตรงนี้เลยครับผมยิงตรงนี้เลยครับยิงใกล้ๆเลยต้องขออภัยด้วยนะครับมันผมเพิ่งนั่งครับยังไม่ได้ขั้นห้างอะไรนะครับนั่งดูเฉยๆขึ้นมาให้ยิงเลย โอเคครับผมแต้มแรกครับต้องขออภัยไม่มีช็อตครับโอ้ยเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนนะจะตก ปลาค่อนข้างอยู่ลึกนะฮะไม่น่าโดนสายไม่วิ่งฮะ เฮ้ยหรือว่าโดนวะ เฮ้ยโดนครับโดนโดนโดน โดนครับโดน ฟุกเฉย ฟุกเฉยฮะโอ้ยจะจะหลุดครับ โดนปากนิดเดียว จะหลุดจะหลุดครับ โดนปาก เดี๋ยวต้องขอซ้ำครับ เห็นไหมฮะไม่รู้นะนะเห็นเปล่า โดนปากค่ะ เดี๋ยวต้องขอซ้ำก่อนนะฮะ งั้นเดี๋ยวไม่ได้กินนะ ซ้ำครับ ไม่งั้น อด กิน อย่าอย่าดิ้นอย่าดิ้น โอเคครับ ขนาดดอกซ้ำเกือบข้ามครับ <laughs> ยังยิงไม่ถนัดนะฮะ แต้มที่สองครับ แต้มที่สองแต้มที่สอง เดี๋ยวนะเดี๋ยวสาวขึ้นมาเลยเดี๋ยววิดีโอมันจะยาว สาวมาให้เห็นเลย นี่ครับโอ้โห ข้าวหูเต็มหัวเลย ไอช่อนนะ ไม่รู้กล้องเปิดทันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตดูกล้องก่อนดู ไม่รู้ได้ช็อตยิงหรือเปล่าฮะ นะครับผม ครับให้ป่าเฮียปื้นนะฮะ กำลังยิงปลาหลีมนิ่มตัว <laughs> ครับ มาดูตัวก่อนมาดูตัว ไม่รู้หลุดไปยัง เดี๋ยวผมมาให้ดูครับ ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่านะ นี่ครับไซส์ดีเลยครับ ไอช่อนครับ ไซส์ดีเลย แต้มที่สามครับผม เรียบร้อยครับนะนะ ฝนตก เพิ่งได้ยิงปลาไปสามตัวครับ ฝนตกเสียแล้ว ผมว่าปืนเข้าร่มนะฮะ เดี๋ยวร่มมาด้วยฮะ ดูทรงแล้ว <coughs> ฝนมันต้องตกตกเน้นตกจริงๆ เดี๋ยวรอดูครับจะหยุดไหม ถ้าไม่หยุดก็คงได้กลับแล้วครับคงได้สามตัวครับ ปลากำลังเข้าฝนมาซะเลย ฝนตกฝนตก สรุปผลงานครับผม ได้ไปสามแต้มครับ สามแต้ม เสียเสียท่าตัวนี้ไม่ได้ช็อตยิงนะครับโอ้เสียดายมากเลยครับมันผมขึ้นไปแล้วไปดูหมายเฉยๆครับ แต่ยางเนี่ยยางก็ขึ้นเสร็จไว้แล้วนะครับแต่ไม่ได้เปิดกล้องนะครับโอ้เสียดายมากครับเสียดายไม่ได้ช็อตยิงตัวนี้จริงๆมามาใกล้มากครับ <laughs> กลัวมันจะออกไปซะก่อนก็เลยต้องยิงครับเพราะว่ามันเป็นนัดแรกนะนัดแรกถ้าไม่ได้เนี่ยมันจะ คนภาคเหนือเขาจะถือกันนะครับเขาถือกันว่านัดแรกมันต้องไม่พลาดนะครับถ้าเกิดนัดแรกพลาดนี่ นัดต่อไปมันก็ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีครับมันเป็นลางประมาณนั้นนะครับผมก็เลยยิงก่อนนะครับก็เลยไม่ได้ช็อตยิงนะครับ โอเคครับผมสองตัวนี้ได้ช็อตยิงครับสองตัวนี้ไม่ มันตัวเล็กครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองชั่งตัวนี้ดูนะครับผมว่าน่าจะมี น่าจะมีครึ่งโลครับตัวนี้ครับตัวนี้ค่อนข้างจะ ใหญ่พอสมควรนะฮะ เดี๋ยวดูชั่งกันโอเคครับ เดี๋ยวลองชั่งกันดูครับ ว่าจะได้สี่ขีดสามขีดหรือว่ากี่ขีด นี่ครับ ศูนย์จุดห้า ครึ่งโลครับตัวนี้นะครับ ครึ่งโลครับผม โอเคครับ ก็วันนี้สรุปเปิดตาหมานปืนนะครับ เป็นที่สำเร็จนะครับ ก็สองตัวนี้ไม่ต้องชั่งนะครับ <laughs> ดูดูดูมือนิ้วมือครับสี่นิ้วครับ ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่ โอเคครับผม สรุปผลงานวันนี้สามแต้ม เปิดตาหมานเป็นที่สำเร็จขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ